มาดูนกนะครับนกกระยางขาวกันเยอะมากนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกท่านดูกันนะครับ ซึ่งนกกระยางขาวนี่เยอะเลยนะครับ อยู่ในบริเวณทุ่งนาเดี๋ยวซูมมาให้ดูครับ นี่ครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับวันนี้ แต่ก็เยอะเลยนะครับนกกระยางขาวนี่ เยอะมากนะครับ ทุ่งนาของอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดูครับนี่ซูมมาไกลพอสมควรนะครับ แต่ยังดีนะครับที่กล้องวิดีโอตัวนี้โซนี่ตัวนี้ซูมได้นะครับ 60x นะครับ Optical Zoom นะครับ นี่ครับซูมมาซึ่งอยู่ทุ่งนาอยู่ไกลมากนะครับ ถ้าเอาขาตั้งกล้องมาด้วยจะดีกว่านี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ พาทุกท่านมาดูนกครับวันนี้ นกกระยางขาวครับขาวโพลนไปเลยอยู่บนทุ่งนา ทุ่งนาของอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ครับเยอะเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะซูมมาอีกนะครับซูมได้อีกนะครับแต่มือจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับถ้าซูมมาเยอะๆนี่ครับซูมได้อีกครับคุณผู้ชมดูครับ แต่มือก็จะสั่นๆหน่อย มันหากินอะไรครับในนกกระยางขาวนะ เยอะเลย เยอะเยอะครับคุณผู้ชมครับ ก็เยอะครับคุณผู้ชมครับนกกระยางขาวนะครับนี่ เยอะมากครับคุณผู้ชมครับนกกระยางขาวนะครับเยอะทีเดียวครับ นี่เยอะเลยครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับมองไปนี่ก็ขาวโพลนเลยนะครับ นี่ครับ ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับมันก็จะสั่นๆนะครับเวลาเราซูมมาเยอะๆพอแล้วครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ